ผู้ชมเราได้คุยกับน้องทาทานะคะชีวิตหลังแต่งงานว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
เออ เมื่อกี้คุยไปแล้ว เจ้าสาวหมาดๆเลยเออ
ใช่มาช่วงนี้นี่นะพี่มีวัคซีนดีๆมาแบ่งให้น้องน้องจะได้มีภูมิคุ้มกัน
ผู้ตาย
เออ
ฝากไปถึงซุปเปอร์เมียทางบ้านด้วยค่ะ
ดีค่ะดี
ช่วงนี้ของเราเด็ดมากเขาชื่อว่าช่วงวัคซีนซุปเปอร์เมีย
เออ
วัคซีนซุปเปอร์เมีย
คือเวลามีอะไรเนี่ยเราก็จะมีวิธีอ่าเฉพาะรายการนี้มีวิธีแก้วิธีนำเสนอเคล็ดลับอะไร
มาหาได้เฉพาะรายการนี้นะคะ
ใช
ต่างๆเหมือน่เป็นวัคซีนป้องกันให้ไป
ใช่
ดีค่ะดี
นะคะ
น้องต้องเล่าวีรกรรมแสบๆใช่ไหมคะ
เออเล่าวีรกรรมแสบๆให้ฟังหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะบอกว่าอ้อมันเป็นอย่างนี้แล้วมันควรจะเป็นอย่างนั้นอ่า
ของคุณสามีนะของคุณเราเราไม่เอาเราของคุณสามีเราอยากรู้
เออ เออ
วีรกรรมแสบๆไม่ค่อยมีแต่จะมีจะมีนิสัยบางอย่างที่ฮาไม่ชอบนะคะก็คือแบบไม่ชอบปิดประตู
ถ้าทางเรียบร้อย
อ๋อ
เปิดประตูไว้แล้วไม่ปิดประตูอะไรอย่างเงี้ย
ยุงเข้าเหรอ
หนูไม่ได้กลัวยุงเข้าแบบแบบบางทีแบบแอร์เย็นๆแล้วคุณไปเปิดประตูมันก็เปลืองไฟแล้วเปิดไปแล้วก็
อ๋ออ๋อ
ลืมไปตั้งนาน
เอ้ยไม่แสบผู้ชายจะเป็นอย่างนี้
เขา
อ่าอันนี้อันนี้เราให้วัคซีนแล้วนะ
เออใช่พี่ใช่ใช่
ผู้ชายจะเป็นอย่างนี้ผู้ชายจะไม่เนียบริบเขาจะไม่สนใจ
ไม่ค่อยใส่ใจใช่ไหม
อย่างที่พี่ตั๊กเคยสอนน่ะ
ผู้หญิง ผู้หญิงจะไม่เห็น
เออเออเอออีกเรื่องหนึ่งพี่เรียกเป็นไหมอ่ะหนูอยากปรึกษาพี่หน่อย
อ่ะเล่า
ที่รัก หนึ่งแล้วนะหนูก็ว่าหนูเป็นคนเสียงดังแล้วนะ
เงียบ
ที่รักแล้วอยู่ไหนอยู่แค่เนี้ย
นี่
มันไม่หันว่ามันไม่ได้ยินเราหรืออะไร
ที่นั่งห้าร้อยได้ยินเสียงหนูแล้วนะที่นั่งห้าร้อยอ่ะอืม
จริง
เหรอ
หมอ
โอ้
อุ้ยอย่าไปดุเขาสิ
พอ
ยิง
พอหมอฮะแล้วทำหน้าเหมือนแบบที่เสียงแบบเรียกมาสิ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ต้องไปเช็คหูไหมอย่างนี้
แล้วเวลาหนูถามเขาบอกว่าเขากำลังใช้สมาธิกับเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งอยู่แล้วเขาก็เลยไม่ได้ยิน
ก็เป็นได้ก็เป็นได้ก็เป็นได้
นั่งอยู่ในภวังค์
อ๋อ
ก็เป็นได้
งั้นแล้วแล้วอย่างนี้ล่ะพี่คือหนูเป็นคนที่เวลาคุยกันเราต้องมองตามองหน้ากัน
อ่า
อ่าอ่า
นะคือมองกันแล้วเรายิ่งมี action เนี่ยเราก็อยากให้เขาเห็น
eye contact
อ่า
เขาเนี่ยชอบเล่นมือถือ
อ่า
ไอเราก็พูดไปเราก็บอกหมอนี่เธอฟังฉันอยู่หรือเปล่าเพราะเราไม่มี
อ่า
eye contact ไง
อ่า
นี่ฟังฉันอยู่หรือเปล่าหรือพี่ที่พี่หัวเราะนี่เป็นเรื่องปกติไง
ปกติคือปกติกับฝั่ง
อ่ะ ปกติ
ฝั่งพี่เป็น
ปกติเขาก็จะมาสนใจอยู่อย่างเงี้ยเขาไม่ได้ยิน
ใช่แต่เขาบอกเขาฟังอยู่
เอ้ยผู้ชายแท้ๆจะเป็นอย่างนี้ก็เห็นอยู่แล้วว่าทำไมจะต้องฉันจะต้องบอกทำไม
อ่ะอันนั้นหนึ่ง
อ่ะอย่างนั้น
แล้วเวลาหนูถามเขาบอกว่าเขากำลังใช้สมาธิกับเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งอยู่แล้วเขาก็เลยไม่ได้ยิน
ก็เป็นได้ก็เป็นได้ก็เป็นได้
นั่งอยู่ในภวังค์
อ๋อ
ก็เป็นได้นิสัยผู้ชายจะเป็นอย่างนี้เพราะงั้นไม่ถึงได้บอกว่า บางอย่างเราก็ต้องก็ต้องปล่อยบ้างเออเราอย่าไปจะจะฟังสิอะไรอย่างเงี้ยพี่เป็นมาแล้วพออยู่นานๆเราจะมีวิธีของเราไปเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนไป
มองข้าม อ่
โอ
เรื่อย
า
เคโอเคเพราะว่าเพราะว่าหนูนี่แบบว่าคือจริงๆเรื่องเรื่องหมอไม่ไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วก็
ๆอืม
อืม
อืม
แล้วก็อันนี้
พฤติกรรมแสบๆไม่มีอะเนาะ
อันนี้ฝากบอกไปผ่านรายการแล้วกันจริงๆแล้วอยากจะบอกให้คุณผู้ชายอ่ะเวลาขับรถจะใจเย็นๆพวกเราจะใจเย็นแล้วเราผู้ผู้หญิงจะขี้
เฮ้ยผู้หญิงผู้หญิง
อืม
จะขี้กลัว
เราใจเย็นนะเราใจเย็น
และจะขี้
ไม่
นะเออขับรถใจเย็นนะ
ใช่เวลาขับรถจะคือหนึ่งเราเราเป็นโรคที่ ต้องอ่อนแอและขี้กลัวกับเขาอยู่แล้วฉะนั้นเราจะมองซ้ายมองขวานู่นนี่นั่นจะระวังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
แต่บางทีคุณสามีเนี่ยขับรถอะไรอย่างเงี้ยมัวแต่ไปนึกถึงก๊อกเกิบอะไรตีกงตีกงจะถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เอาจะติดกับ
อ๋อ
เอออะไรอย่างเงี้ยบางทีก็รีบเราก็แบบเป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้
อืมอืมอืม
ขับรถขับคือเขาไม่ได้ขับรถเร็วแต่ขับรถระวังเพราะเดี๋ยวนี้บางทีไม่ใช่เราคนอื่นมามาทำเรา
อืม
ใช
เขาบอกว่ายากสุดคือขับรถไม่ให้คนอื่นเข้ามาชนเราขับรถระวังไม่ให้เราไปชนคนอื่นง่ายกว่า
่
โอ้ยไม่ได้
อืมอืมโอ้วีรกรรมแสบๆไม่ค่อยมี
ฟังไม่มีพฤติกรรมอะไรแสบเลยเนาะโอ้ตายดีดี
โอ้ โอ้ เดี๋ยวอยู่ไปสักพักจะอาจจะมีบ้างไหม
ไม่เป็นไรค่ะอีกปีนึงกลับมาใหม่ค่ะรายการนี้โอ้โหแล้วเดี๋ยวมาอัปเดต
อาจจะมีอาจจะมี ไม่ไม่แต่แต่เรื่องจริงนะบางคนเนี่ยอยู่ๆกันไปเนี่ยมันจะโผล่
แล้วพอโผล่มัน
มันจะมีบ้างเพราะมนุษย์น่ะไม่ใช่ว่าเลวร้ายเล่ยมันจะมีเรื่องโอ้โหดิฉันก็มี
ใช อ๋อ
มีแต่ว่าก็ก็ก็ต้องอดทนต้องอดทนเราก็
บางทีตัวเราเองก็เป็นนะพี่เนาะ
แล้ว
มี
วัคซีนของพี่มีอย่างนี้
อืม
อ่ะ
คือเรื่องของความหวานในชีวิตรักเนี่ยนะคะพออยู่กันไปแรกๆเรายังหวานชื่นกันอยู่ออกไปออกไปมันเริ่มจืดจาง
อืม
มันมีสาเหตุมันมีวิธีการที่เราจะดูแลความรักไม่ให้คลายความหวานได้
นั่นน่ะสิพี่
มีอะไร
นี่ไง
ทำยังไง
เขาบอกว่ามันมีอะไรรู้ไหมสาเหตุหลักๆอันดับแรกเลยอันดับหนึ่งเรื่องของเวลา
เรื่องของเวลา
ผู้หญิงเราเนี่ยเขาชอบเป็น magnet เราเป็นเราก็เป็นเราอยากจะไปแปะกับสามีเราอย่างเงี้ยแต่บางทีสามีไม่มีเวลาจะมาแปะอยู่กับเรา
อืม
มันก็เลยทำให้ผู้หญิงบางทีเราเรียกร้องเราต้องการเยอะแยะมากเกินไปแหละต้องบอกเอาไว้ว่าผู้ชายเนี่ยเขาต้องมีเขาเรียกว่าช่องสำหรับชีวิตเขาเนี่ยเป็นชีวิตส่วนตัวบ้าง
แต่อย่าไปซีเรียสนะ
อืม
อ๋อ
มันจะเข้าระบบของมันเองพอเราอยู่ๆมันจะเข้าระบบเอง
แต่ไม่เคยไม่ ไม่เคยห้ามกันพี่ตักจริงๆใครอยากจะไปทำอะไรแต่เหมือนที่บอกว่า
อืม
อืม
อันนี้ไม่ได้พูดเพราะว่าเป็น honeymoon period แต่ว่าที่สิบห้าปีสิบเจ็ดปี
อืม
อืม
สิบแปดปีที่เป็นแฟนกันมาคือที่รู้จักกันมาที่เป็นเพื่อนกันมาเนี่ยเราค่อนข้างมีความเหมือนเหมือนกันแต่ว่ายอมรับว่าแต่งงานมาเนี่ยบางทีมันมีการลงรายละเอียดกันเยอะมากขึ้น
อืม
อืม
อยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติละมั้งของคนที่
อื ม
อืมอืม
ใกล้ชิดกันตลอดเวลา
ใช่
ค่ะเพราะงั้นเรื่องเวลานี่สำคัญอันนี้อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเวลาที่ว่านั่นก็คือไม่ค่อยเจอ
อืม
อืม
ก็มีอย่างบางทีอย่างบางคู่เนี่ยเวลาภรรยาทำงานมากหรือสามีทำงานมากไม่ค่อยเจอกันมันก็แอบมีเบี้ยวๆกันนะ
เออใช่ สาเหตุที่สองนะคะที่ทำให้ความหวานคลายตัวลงไปได้นั่นก็คือเรื่องของการหึงหวง
หึงหวง
มีบ้างไหมมีมีผู้หญิงมาวอลแวร์ไหมเพราะว่าเมื่อกี้ที่ทาทาเนี่ยบรรยายสรรพคุณนะเขามีเสน่ห์นะแฟนเขาอะ
เออ
มีค่ะ
ใช่ไหม
คือถามว่ามีผู้หญิงมาวอลแวร์ไหมคือเมื่อก่อนเนี่ยมีมีเคยมีแบบเหมือนผู้หญิงมาพูดให้ฟังว่าเนี่ยไปนู่นไปแต่คือทาพูดตรงๆว่าการที่ใช้ชีวิตคู่กันได้ดีแล้วตัวทาเองอ่ะไม่ไม่อยากคิดให้เป็นทุกข์
อืม
คือมันต้องเกิดขึ้นจากความไว้ใจก่อนต้องไว้ใจกันแล้วก็ถ้าเกิดไว้ใจกันแล้วเขายังทำอย่างนี้ได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มันไม่ไม่สมควรที่จะทำเพราะวันนี้เราไว้ใจเขาทาบอกตรงหึงหวงปวดหัว
อ่า อืม
ปวดหัว
อ๋อ
ปวดหัว
ใช่
เขานิสัยแฟงแฟง
แล้วมัน ตัดพ้อแล้วแล้วอะไรไม่เข้าเรื่องนึกออกไหมพี่เคยแบบว่า ไม่เอาฉันจะโทรไปง้อดีไม่ไม่ง้อดีคือเราไม่ได้ใจอย่างนี้คิดว่าง้อสิ
เออ
คิดว่าโทรไปให้เคลียร์
อืม
ยิ่งเรามารอยิ่งทุกข์ใจโทรไปเลย
อืม
อืม
ถามไปเลย
เออ
แล้วจะหายเออจะยัง
ว่ากันตรงๆอืม
นี่
ไง
ตรงๆไปเลย
วิธีคิดเขาดีนะคือเปลี่ยนคำว่าง้อเพราะถ้าเกิดคิดว่าง้อปุ๊บเนี่ยเราจะต้องแบบว่าอีโก้ไงเสีย
อืมอืม
ไม่ง้อ
ศักดิ์ศรี ตัดคำว่าง้อออกไปเลยนะฉันจะโทรไปปรับความเข้าใจกับเธอ
อันเราเหมือนเราทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะดีไหมพี่
เออเห็นไหมเออนี่นี่อันนี้คุณ
อืมอืม
อันนี้ work ไหมคะอันนี้วัคซีนนี้
ผู้ชม ซุปเปอร์เมียที่บ้านเอาไป
แต่
ได้ไหม
ใช้
แต่แต่ก็ต้องตั้งหลักไว้นะพี่แต่เท่าที่พี่ฟังนะพี่ก็มองว่าคือในฐานะที่แต่งงานมานานไงอันนี้ยังใหม่
ฉีดเราเลยนะ
โอ้โห
อืม
ภาคทฤษฎี
ใหม่
ยังได้
ยังใหม่มากเพราะฉะนั้นเนี่ย
เดี๋ยวไปเจอลงสนามจริง
ถูก
เอ่ออย่างมีวันหนึ่งก็คือตัวทาเนี่ยมีมีเพื่อนเป็นเกย์มีเก้งกวางเยอะอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็บอกบอกเอ่อบอกยอดเนี่ยนายบอกยอดในเลขาบอกอุ้ยยอดคนนี้ดีอะไรเงี้ยหมอเขาก็นิ่งขึ้นมาแล้วเขาก็ไปพูดกันที่บ้านก็บอกว่าอยู่
เพื่อนเก้ง
อยู่พูดอย่างเมื่อกี้ในรถอะไรอย่างเงี้ยชมคนอื่นเนี่ยไอรู้นะถึงเขาจะเป็นเอ่อเก้งกวางหรือเรียกให้เพื่อนดูแต่วันนี้คืออยู่มีสามีแล้วไอนั่ง
เออ
อ๋อเขาพูด
ข้างๆอยู่
เขารู้สึก
เลยพูดตรงๆนี่
ไอ
ไง
ดี
ไอก็รู้สึกว่าถ้าเป็นไอพูดบ้างอยู่จะรับได้ไหมหรืออยู่จะชอบไหม
ก็ดี อ๋อก็น่ารักอ่ะ
เออน่ารักนะพูดตรงๆอืม
เราก็บอกว่า เออเออจริงเหมือนกันนะคือเรามัวแต่คือเรายังคิดว่าเป็นเพื่อนไง
อืม
บางที
อืม
อืม
มันก็ต้องมีการให้เกียรติกันอะไร
อ
อื
ืม
เงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าเออเรื่องนี้ดี
มอืมอืม
เอาไว้นะ
แต่แต่แต่ละคนสไตล์ไม่เหมือนกัน
ก็เลยไม่ทำอีกเลย
<laughs> ไม่แต่เขาก็พูดตรงๆก็ดีดีดีกว่าเขาเก็บแล้วเขาก็ก็มันมีเรื่อง
เออ ใช่
ระเบิด
ทีหลัง
แล้วแล้วพี่หมอหึงทาทาไหม
เออ
เอ่อ ถ้าคิดว่าอย่างเหตุการณ์ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ที่ที่อยู่ในรถก็คือบอกแล้วว่ามันก็คงเป็น
เออ
อันนี้หึงพี่ว่า
อาการหึง
หึง
หึงอย่างเงี้ยหึง
คงเป็นหึงคือไม่ชอบ
หึงหึงหึง
ไม่
ล่ะ
หึง
ชอบให้ไป
อะไรเงี้ย
ไม่ไม่ชอบไม่
ไปชื่นชมใครเป็น
แต่แต่
ชอบ
พิเศษ
แต่อย่างอย่างพูดตรงๆคือเขาแยกแยะได้เขาแยกแยะได้คืออย่างอย่างทาเนี่ยทาปลื้มคิมวูบิน
อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหมคะทาก็บอกหมอเลยบอกว่าหมอคือทาชอบคนนี้คือทาประทับใจเขาในฐานะเอ่อที่เขาเป็นดาราอ่ะนะ
ไปเอาอะไรมาแกพัดเหรอร้อนเหรอ อ๋อ
อ่าใช
พี่คิม่พี่คิม
น่ารัก
วันนั้นสัมภาษณ์เขาในรายการก็ยังคุยถึงพ่อคิมบูบินอยู่เนี่ย
อ๋อ
ใช่จะบอกว่าคือวันนี้ก็ยังชอบอยู่แต่อย่างเช่นว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนนั้นไม่มีแฟนไม่มีใครอะไรเงี้ยเราก็
เออ
ก็กรี๊ด
ลง ไอจี แล้วก็มี
เออ
เออ
แฟนคลับเราก็เป็นแฟนคลับหนึ่งของเขาด้วยแล้วก็แฟนคลับเขาก็รักเราเราก็เออแบบเหมือนแชร์เพราะว่าเด็กคนนี้เป็นคนที่ดีน่ารักในวงการ
เออเออเออ อ่ะ
อืม
อืม
วันนี้มีสามีก็ต้องแบบอ่ะให้เกียรติเขาไม่ได้มานั่งลง
ก็ต้องเออ
หมอนที่เคยได้มาวิวบินก็ต้องอาจจะต้องไปอยู่ใน living room หรือ
ต้องบินไปอยู่ที่อื่น
เออต้องไปอยู่ที่อื่นบ้างไม่ใช่เอามาอยู่ในห้องอะไรอย่างนี้
นี่เดี๋ยวพี่จะสกรีนหมอนเป็นหน้าคนนี้
อืม
นั่น
แทน
เออ
ไงมี
นี่
เออ
แล้ว
ไงอ๋อมีแล้ว
เออแหม้
มีแล้วมีแล ว
มันเลือกกันซะหน่อย
หลอกมาเยอะจ้าที่รัก
นี่อ่ะแต่ว่าอันนี้พี่หมอเข้าใจใช่ไหม
เฮ้ยหมอจริงหมอก็หน้าคล้ายๆบูบินนะเนี่ย
เออ
ถูกไหม ต้องไปทำ
อันนี้อันนี้
ผมแบบ
ผม
อันนี้คิมวูบินใช่ไหมอันนี้คิมวูบินอันนี้คิมจองอึก
ผมย้อยอ่ะ
คนละคิมกัน
คนละคิม
อันนี้กิมจิค่ะ
เออกิมจิ
เออ
กิมจิแต่คิมบูบิน
เออ นานนานเออเดี๋ยวนี้เขาเงียบไปแล้วคิมวูบิน
ไม่เดี๋ยวพี่แต่งภาพ
เฮ้แต่ฟันเขาสวยโอ้หล่อทั้งคู่นั่นแหละ
เขาเงียบไปแล้วเออ เออใช้ได้ใช้ได้
นั่นน่ะเปลี่ยนละคนนี้ ชะต้องคนนี
อืม
มันไม่เช้อพี่มันไม่คนละแบบนี่สามีก็
อ่ะ
อ่
สามี
เอาแล้วถ้าเกิดชีวิตเหมือนได้ในสถานการณ์เพลงอยากเก็บเธอไว้ทั้งสอง
า
ไม่ไม่ได้แล้วค่ะไปมีสามีก็จะไปควรเก็บบอกให้เขาไม่ควรจะเก็บเราจะมาเก็บเองไม่เรื่อง
คน โอ้ เอ อนี่
คือทาทาถือคติอย่างว่า ถ้าเขาทำอะไรได้เราก็ทำได้เช่นเดียวกันเพราะมันเป็นเราแฟร์แล้วนี่ผู้หญิงผู้ชาย
อ่า
แต่ถ้าบอกว่าเธอทำได้ฉันทำได้มันมีเรื่องนะ
เธอก็อย่าทำ
ไม่ก็ก็ถึงได้บอกให้เขาใช้ไว้เป็นคติเตือนใจไงพี่ตาว่าเฮ้ยคิดไว้นะว่าเธอจะทำหรือเปล่าแบบเนี้ย
เออ เออ
เออ
ถ้าเธอมีฉันอยู่
อืมอืมอืม
เออ
เออ
อืมอันนี้เรื่องหึงใช่ไหม
เนาะ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเขาบอกสาเหตุที่ทำให้ความหวานมันคลายลงคือความเครียดหลายครอบครัวขนาดนี้คงยังไม่เครียด
เครียดค่ะพี่
อันก็เหรอ
มีช่วงหนึ่งที่ทาเครียดมากก็คือนักข่าวถามเยอะจังว่าเมื่อไหร่จะมีน้องจะมีน้องเมื่อไหร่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 ทาก็เลยตอบนักข่าวไปบอกว่าก็เนี่ยพี่กดดัน
เออ
ถามกันอย่างเงี้ย
หนูยังหนูถึงไม่ม
เออมันเครียดีไงอ๋อ
หนูเครียดก็ก็เลยใช้วิธีไปบอกหมอ
ค่ะ
ก็บอกไปบอกคุณหมอเนี่ยนะหมอสามีเราบอกว่าเครียดเพราะว่าทุกคนเหมือนรอ
อืม
อืม
แล้วก็เราก็อยากทำให้สำเร็จอยากทำให้ดีอะไรเงี้ยหมอบอกมันอยู่ที่เราสองคนที่รักอยู่ที่
อืม
อืม
เราเราอย่าไปเครียดเพราะว่าเขาไม่ใช่ลูกคนอื่นลูกเราเขาจะมาเมื่อไหร่เขาก็มาเออเราก็เลยรู้สึก
อ๋ออ๋อ ดีขึ้น
สบายใจขึ้น
เออ
อ๋อเอาอย่างนี้คุยกันได้ถ้าเรื่องแบบนี้คุยกันได้
โอ้ดี ใช่มันคือกลายเป็นปัจจัยภายนอกมาทำให้เราเครียดจริงๆก็
อืม
ค่ะ
ต้องเอายึดเอาคนสองคนนี้เป็นหลักเนาะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
เออแคร์กันเองก่อนแล้วคนอื่นช่างเขา
อีกอันที่จะฝากอันนี้เป็นวัคซีน
ค่ะ
ฝากคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็ฝากน้องทาทา
อืม
โอ้ดีค่ะ
ด้วยนะคะเขาบอกมันมีสามอย่าอย่าแรกคืออย่าทำตัวเป็นสถานทูต
อย่าคืออย่างนี้ใช่ไหมคะอย่าอย่างนี้นะ
อย่าอย่าไม่ใช่อย่า
อย่า ออกวีซ่าเลย
อันนั้นก็อย่าอย่าหย่ากันด้วยค่ะไม่ดี
อ่าอ่าไม่ไม่ใช่หอไม่ใช่หอหีบยอเอ่อหอหยาไม่ใช่
อ๋อ อ้ออ่าง
ไม่ควรสิ่งที่ไม่ควรจะทำ
อย่าอย่าทำอย่าทำอย่าเป็นสถานทูตออกวีซ่ามีสามีภรรยาหลายคู่บอกว่าเธอต้องกลับถึงบ้านห้าทุ่มเที่ยงคืนนะไม่อย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้อย่าทำผู้ชายจะรู้สึกกดดัน
ยังไงอะพี่ อ๋อ
กดดันอืม
ทันทีอะไรวะมีเมียอะไรมีเพื่อนคนหนึ่งมีสามีห้าทุ่มยังไม่กลับแกนั่งอยู่บนเก้าอี้โยก
ตายตาย
นั่งอยู่ไงแล้วก็
หลอด
ปิดร้อนมะปิดไฟนะตอนนั้นยังสาวอยู่เลยนะสามสิบกว่าๆนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วพอสามีกลับมันก็สะดุ้งเฮือกแล้วก็เดินขึ้นข้างบนมาเขาก็ไม่ทำอะไรก็นั่ง ให้รู้ว่าแกกลับดึกได้แต่ฉันจะนั่งอยู่อย่าง
โอ้
อันนี้ไม่ดีอันนี้ก็
นี่นี่
อันนี้หลอน
กดดัน
กดดัน
พวกพวกเมียอาจารย์พวกอาจารย์
ค่ะ
แต่แต่มีพวกที่หลอนผัวโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยนะ
อ๋อ
เออ
ภรรยาพี่กิ๊กเกียรติกิจเจริญไง
ทำไมอ่ะ
ผัวยังไม่กลับผัวยังแกก็มาเนี่ยส่องดูผัวตรงหน้าผ้าม่านเนี้ยผัวกลับมาแล้วผัวกลับมาแล้วไฟยังไม่ได้เปิด
แล้วไง เออ
ผัวก็เปิดบ้านเข้ามาพอเปิดไฟเห็นเมียซ่อนอยู่ผ้าม่านผัว
ลุก
แกกลัวผีมากอ่ะ
นี่ก็
แกกลัวมากแกก็เกือบต่อยเมียแก
เอ อตกใจเอาเป็นว่าอย่าทำตัวเป็นสถานทูตออกวีซ่าว่า
มีอย่างนี้ อืม
อ่ะ
เธอต้องกลับเท่านั้นนะห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรไม่ได้นะ
โอเคจะไม่ทำค่ะไม่ทำไม่ทำ
อย่าที่สองอย่าเป็นนักสำรวจคือสำรวจค้นหากระเป๋าสตางค์เปิดดูโทรศัพท์ดูไลน์
อุ้ยอย่าไปดูเลยนะมือถงมือถือไม่ได้
อย่าไปแตะของเขาพี่เคยทำหนหนึ่ง นานแล้วตอนนั้นนานแล้วคุณหนุ่ยบอกว่าอันนี้เป็นของส่วนตัวของผม
สารภาพ โอ้โห
โอ้โหขนหัวนี่มันตั้งขึ้นมาเลย
ค่ะ
นั่นอันนั้นนานแล้วแล้วก็ไม่ทำนะฮะนะ
นี่ไม่ด่าแล้วนะ
แต่กระเป๋าสตางค์หนูยุ่งมากนะคะ
คือไปดึงเงินออก
เออเขาไม่ให้เปิด
ใช่ใช่
บางคนก็ไม่ให้เปิดบางคนก็ไม่ให้เปิดเขาจะถือมากนะ
แต่นี่เขากุ๊กกิ๊กนะดึงเงินออกพี่อยากเปิดแล้วดึงออกได้บ้าง
เออ
พี่เปิด
หรือไม่ทำอย่างนี้สิเวลา
ไปแบขอเลย
เวล จะดึงเวลาจะดึงปุ๊บยืมตังค์ไหนนะไม่มีเศษตังค์เลย
หนูไม่ยืมหนูขอเลย
โอ้ดีอ่ะ
ไม่แล้วอีกอันนะสามีให้ตังค์ต้องยกมือไหว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
นั่นละขอบคุณค่ะโอ้ยชอบไม่รู้แกเป็นอะไรแกก็ลูบหัวลูบหางเรานะเวลาแกเขียนเช็คให้เราทีขอบคุณ
ตาย
ชอบ
ค่ะจะอยากให้ชอบให้เมียไหว้
เออน่ารัก
หนูอะ
เออโอ้
เออ
ขอบคุณนะคะ
เออนั่นละ
เออ ได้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 
เอาอย่าที่สามอย่าทำตัว <laughs> อย่าทำตัวเป็น จี พี เอส ติดตามทุกสถานที่
อืม
โทรจิกนี่อยู่ไหนแล้วเมียมันจะประเภทนี้เวลายกโทรศัพท์ปุ๊บเวลาสามีโทรมาอยู่ไหนอะใช่ไหม
เออคำแรกเลยเนาะ
เมียจะชอบติดเนี้ยคำแรกเอ
ถ้าเปลี่ยนคำแรกเป็นเธอกินข้าวหรือยังโอ้ผัวคนละ
อ โอ้โห
feeling เลยนะ
เหนื่อยไหม
เออเออเหนื่อยไหม
เธอเหนื่อยเปล่ากินข้าวหรือยัง
เออ
เออหิวไหมอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ไหน
อยู่ไหน
ข้างในอยากจะร้องถามไง
เออ ทำอะไรอยู่เนี่ยเมียชอบนะสามอย่างเนี่ยฝากไว้ด้วยถ้า
อืม
ก็ฝากถึงพี่หมอด้วยนะคะอย่าเป็นอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน
ทำได้นะรับรองแจ่ม
อย่าให้เราต้องใช้วิชาใช่
นะ
ใช
ไหม
เออ
่
อืมเนาะ
เอออ่ะแม้วันนี้ได้อะไรเยอะนะก็ดีใจกับเขาด้วย
วัคซีนพี่ก็ดีนะอืม
ดีใจกับน้องด้วยนะแบบน้องมีความสุขก็ขอให้มีความสุข
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณจริงๆขอบคุณมากเลยอ่ะ
ดีใจดีใจวันหลังจะมาปรึกษาอีกนั่งเมาส์มอย
มากๆได้เลยได้
ใช่
สนุกจังเลย
เลย
เคล็ดลับภูมิคุ้มกันเรียกว่ารับไปกันเต็มที่แล้วนะคะได้ยินเสียงใครสตาร์ทรถอ่ะ
ไหนมาแล้วเหรออ้าวเมื่อกี้ไปอยู่ในครัวออกไปข้างหลังตอนไหนอะ
จะพาไปช้อปปิ้งไง
อ๋อเหรอเหรอเออเออเออปั๊บปั๊บปั๊บ
ตายตายทำไมน่ารักอย่างเงี้ย
เปล่าหนูบอกเองว่าหนูอยากไปช้อปปิ้งวันนี้ไปทำงานเหนื่อยแล้ว
เออ ต้องขอบคุณสำหรับยังเป็นอมิตา
อมิตายังศรีณพงษ์พิพิธค่ะ
โอ้โห
อมิตายังศรีนะพงษ์พิพิธและขอบคุณคุณหมอไว้ด้วยขอบคุณ
ใช่
บอกได้ค่ะเดี๋ยวบอกให้
มากนะคะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณขอให้
หมอนะน้องนะ
ค่ะ
มีความสุขมากๆนะมีความสุขมากๆเออ
ขอบคุณนะคะพี่ตาเจอกันเจอกัน
พี่ก่อนไป
อ่า ขอบคุณมากค่ะ
หมอเดี๋ยวพี่ฝากไว้หน่อย
เดี๋ยววันหลังมาอีกนะ
ฝากเอาไว้หน่อยนะลิขิตฟ้าหรือจะสู้วาทะเมีย
นี่
ต้องฟังเขานะ
อย่าอย่าลืมสวัสดีสามีบ่อยๆ
ได้ค่ะพี่ราคาขอบคุณค่ะ
น่ารักค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายงงง
ขอบคุณค่ะ งงงงงงสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันค่ะ
เดี๋ยวหัวโค้งค่อยบอกว่าเราจะเอาอะไรนะ
แล้วเจอกัน
ได้ค่ะได้ขอบคุณค่ะไปบอกเขาหมด
เออเออโอเค มันดีเหมือนกันนะเออเออเออเอาละค่ะก่อนจากกันในวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับบ้านนาราสิริไฮเวย์เอกมัยรามอินทราเอื้อเฟื้อสถานที่บ้านสวย
เออนางน่ารักเนอะ ใช่ค่ะให้เป็นบ้านของซุปเปอร์เมียของเราสองคนนะคะ
บ้านซุปเปอร์เมียนะอ่าลาไปก่อนนะแล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไงคือเราเราวันนี้เราเน้นอะโวคาโด
อะโวคา
อ่า
ใช่ไหมเดี๋ยวชิม
โดเขามีความสุขตาเขาขาวมากเลยอะไรนะ
ข้างในตาก็สีขาวอ่ะสุขภาพก็ดีอ่ะ
มันเหมือนฝรั่งเลยนะ
อ๋อ
กรอบดี
กรอบจะไม่เหมือนฝรั่งแล้วมันเออวันนี้ไม่วันนี้ซื้อซื้อดิบไปหน่อยมันจะฝาดนิดๆแต่ของจริงเนี่ยมันต้องเออ
ทีมงานนะ แม่บ้านของบ้านนะเขาเลือกอะโวคาโดเลือกอันนิ่มๆมาค่ะ
เออ อืมเขาต้องนิ่ม
โอ้ย จิกไม่เข้าเลยค่ะคุณขา
ยี่ห้อมะม่วง
ๆใช่ใช่เอ้เมื่อกี้กินที่เมื่อกี้
พี่เอาพริกเกลือมาเลย